สวัสดีค่ะ วันนี้อยู่กับช่อง Eve Channel นะคะ วันนี้เราก็จะมาทำเรื่อง คนขี้เกียจ vs คนขยันกัน เย่เย่ไปดูกันเลย โอ้ยลูกฉันไม่ตื่นสักที จะนอนตื่นสายไปนี่โอ้โหแล้วทำไมห้องสกปรกอย่างนี้เนี่ย นี่ มิ้นตื่นเดี๋ยวนี้เลย โอ้ยอะไรของแม่เนี่ย จะมาเสียงดังทำไมเนี่ยหนูนอนอยู่ ทำไมห้องเลอะเทอะอย่างนี้สกปรกมากเลยเนี่ย แล้วเศษกระดาษอะไรเนี่ยทำไมมาอยู่ในห้องเนี่ย เอ้าก็หนูขี้เกียจเก็บอะหนูก็เลยทิ้งไว้อย่างนั้น แล้วกระเป๋าเนี่ยทำไมมาเรียงไว้อย่างนี้อะเนี่ยมันไม่ได้เรียกเรียงเลยอันนี้เนี่ย มากองไว้กับพื้นโอ้โห ทุเรศมากเลย เก็บห้องเดี๋ยวนี้เลยนะ แม่ก็แค่ห้องสกปรกนิดเดียวเอง จะนิดเดียวหรือจะสกปรกเยอะก็ปล่อยมัน แต่ยังไงก็ต้องเก็บ โอ้โห ดูสิเนี่ย ดูไม่ได้เลย ใครมาบ้านเขาจะชอบเหรออย่างนี้เนี่ย สกปรกมากเลยเนี่ย เดี๋ยวมาเก็บห้องตัวเองให้สะอาดเดี๋ยวนี้เลยนะ ดูสิเนี่ยหน้าตีไหมเนี่ยโตแล้วยังจะเก็บเหมือนเด็กอีก แม่จะบ่นอะไรนักหนาเนี่ย โอ้โห ก็แค่แบบ ขี้เกียจนิดเดียวเองอะ ไม่ต้องมาบอกเลยว่าขี้เกียจอะเก็บห้องทำความสะอาดให้เรียบร้อยเดี๋ยวนี้เลยนะ ถ้าแม่มาเห็นอีกโดนแน่ แม่แต่นี่มันห้องหนูนะ ห้อง เฮ้ย แม่ไม่รู้จะพูดยังไงแล้ว ห้องหนูก็รู้แล้วไง ก็เก็บให้มันสะอาดสิ เนี่ยสกปรกมากเลย เก็บเดี๋ยวนี้ เก็บเก็บเก็บ ถ้าไม่เก็บจะโดน เก็บให้เสร็จนะ เก็บให้เรียบร้อย จัดของ ไปกินข้าว ตื่นแล้วไปกินข้าวนู่น แล้วก็มาเก็บห้องให้สะอาดแล้วไปอาบน้ำล้างหน้าแปรงฟันซะมั่งเนี่ย ไปอาบน้ำก่อนเลยไปเนี่ย โอ้โห ตื่นมา ดูสภาพผมก็ไม่หวี ก็บอกว่ามันขี้เกียจนี่แม่ หนูก็อยู่แต่บ้านเรียนออนไลน์กล้องก็ไม่ได้เปิด ไปอาบน้ำนู่น เร็ว แล้วก็ไปกินข้าว แล้วก็มาเก็บของให้เรียบร้อยเลยนะ ถ้าเก็บไม่เรียบร้อยนะเดี๋ยวจะไม่ให้อยู่ห้องเดี่ยวแล้วนะ จะยกห้องนี้ให้น้องเลย แล้วก็ไปนอนกับแม่ ไม่เอาอะแม่ ไม่เอาก็เก็บให้สะอาดด้วย ไปอาบน้ำนู่น โอ้ยเดี๋ยวค่อยอาบไม่ได้เหรอขี้เกียจ ไม่ได้ก็บอกว่าไปอาบตอนนี้ไง ก็ได้ก็ได้เฮ้ยแน่ เดินผ่านขยะก็ไม่เก็บ ก็เดี๋ยวค่อยมาเก็บ เฮ้ยลูกฉันทำไมเป็นคนอย่างนี้เนี่ย อะไรของแม่ก็ไม่รู้เนาะ คนยังง่วงๆอยู่เลย ได้ให้ไปอาบน้ำแหละ ทำไมฉันต้องมีแม่ขี้บ่นอย่างนี้ด้วยเนี่ยเฮ้ย อาบน้ำก็อาบ โอ๊ย น้ำก็อุ่นเหลือเกินให้มันเย็นกว่านี้ดีกว่าโอ๊ยนี่ก็เย็นเกิน เอาพอดีพอดีได้ไหมเนี่ยไม่มีเหรอ งั้นอุ่นๆนี่แหละ ก็ยังดีกว่าเย็นแบบนั้น แม่ฉันนี่บ่นตลอด เฮ้ยเดี๋ยวนะอะไรอะแม่ทำไมผ้าห่มไม่เก็บ ก่อนออกจากห้องน่ะ เอ้าแต่แม่ไม่ได้บอกนี่เอ้าทำไมพูดอย่างนี้เนี่ยแม่ไม่ได้บอกก็ควรจะทำไหมเนี่ยดูสิเดี๋ยวจะให้ไปนอนกับแม่แล้วนะไม่ต้องนอนแล้วห้องนี้ให้น้องเลยแล้วเวลาจะเรียนค่อยมาไม่เอาแม่หนูอยากอยู่คนเดียวอยากอยู่เป็นห้องส่วนตัวมากกว่านั่นแหละ ก็เก็บห้องให้มันสะอาดเนี่ยผ้าห่มก็พับด้วยสิเวลาทำอะไรเสร็จแล้วก็หัดทำให้มันรู้เรื่องบ้างต่อแล้วนะเฮ้ยกับข้าวแม่วางไว้บนโต๊ะไปกินด้วย แล้วก็มาเก็บผ้าห่มก่อนไปกิน รู้แล้วแป๊บนึงขอใส่เสื้อก่อน ไปเก็บให้แม่เห็นเลยนะอ๋อก็ได้ อ่ะเนี่ยเก็บเรียบร้อยแล้วอ่ะ แล้วเดี๋ยวก็เข้ามาเก็บของด้วยนะเก็บของอะไรแม่เก็บของแม่พูดผิด ไปแค่นี้ก็ฟังไม่รู้เรื่องเลยเอาก็หนูฟังไม่รู้เรื่องจริงๆนะเอาก็ไปกินข้าวนู่นไป แล้วก็มาหวีผมซะบ้างเป็นสาวเป็นนางไม่หวีผมเอาซะเลยอ่ะ โอ้ยกินก็กินไหนอะกับข้าว อยู่บนโต๊ะไง ไม่มี เอาถ้างั้นแม่ก็แช่ตู้เย็นไปแล้วไปหยิบเอาละกันเฮ้ยก็ได้ โอ้โหย ไม่มีช้อนอีกต้องล้างช้อนอีกแล้วเหรอเนี่ยไม่ล้างอ่ะใช้มือก็ได้ ใช้มือมันก็ได้เหมือนกันไม่เป็นไรหรอกโหก็แค่ใช้มือกินข้าวเพราะว่าไม่มีช้อน ลูกฉันนี่ขี้เกียจเหลือเกิน ไปดูสิกินข้าวยังไงว้ายตายแล้วหยุดเดี๋ยวนี้เลยมิ้นอะไรอะแม่มีอะไรหรอหรือว่าในซุปนี้มีอะไรไม่มีอะไรหรอกแม่ทำไว้แล้วแม่จะกรีดทำไมอะ ใช้มือกินข้าวโอ้โห สภาพ ทำไมล่ะแม่ สกปรกอี ทำไมฉันถึงมีลูกเป็นคนอย่างนี้เนี่ยไม่ได้เลยนะหยุดไปล้างช้อนเดี๋ยวนี้เลยไปล้างช้อนแล้วมาใช้อย่าให้แม่พูดจนเจ็บคอได้ไหมเนี่ยแม่ก็ไม่ต้องพูดสิ หยุดไปล้างช้อนเดี๋ยวนี้ ใช้มือกินข้าวหญิงสกปรกมากเลยนะเนี่ย แต่มันก็ไม่เห็นจะเป็นอะไรนี่ก็แค่ใช้มือกินข้าวเองอะล้างบ้างหรือเปล่ามือน่ะ เชื้อโรคทั้งนั้นที่กินเข้าไปน่ะทำไมล่ะในซุปนี้มันมีเชื้อโรคเหรอ อย่าเถียงได้ไหมไปเลยไปล้างช้อนด่วนเลยเร็วๆเดี๋ยวนี้เลยนะถ้าไม่ล้างเดี๋ยวจะโดนมือแม่ ก็ได้ก็ได้ โหใช้มือกินข้าวก็ผิด ใครจะไปชอบโอ้โหลูกสาวฉันตายแล้วไปกินที่อื่นแล้วไม่มีช้อนอย่างนี้จะใช้มือกินอย่างนี้ไหมเนี่ยตายตายตาย กินอิ่มละไปดีกว่าไม่ต้องเก็บห้องหรอก แม่ก็ไม่อยู่แล้วนี่ ไปดีกว่าจะไปไหนฉันได้ยินนะคะคุณมิ้นเอาแม่ แล้วจะไปไหนคะก็จะไปเก็บห้องไง เห็นจานนู่นไหมทำไมไม่เอาไปเก็บไม่ไปล้างด้วยเหลือคนเดียวในบ้านแล้วเนี่ยที่ยังกินไม่เสร็จนะ แม่ก็ไปทำดิหนูจะเข้าไปเก็บห้องในห้องเก็บอะไรนะของ เอาก็ไปเก็บจานก่อนมาวางไว้อย่างนั้นได้ยังไงสกปรก เอาอะไรก็ว่าหนูสกปรกอะแม่ ก็มันไม่สกปรกแล้วน่ะเอาจานไปวางไว้ที่โต๊ะดูไม่เก็บอีกกินเสร็จแล้วไม่เก็บ ก็หนูขี้เกียจนะเดี๋ยวหนูเข้าไปเก็บของก่อนละกันเดี๋ยวค่อยมาล้างให้หยุดเดี๋ยวมดมันขึ้นไปล้างเดี๋ยวนี้ก่อนที่แม่จะถือไม้เรียวมาตีนะโอ้ก็ได้ก็ได้ก็ได้โอ้ยทำไมแม่เธอใจร้ายแบบนี้เนี่ยอ่ะต่อไปทุกคนก็ไปดูคนขยันกันเลย เช้าแล้วเหรอเนี่ย ตื่นดีกว่าไปอาบน้ำล้างหน้าแปรงฟันโอ้โหเมื่อคืนเราก็หวีผม ดีนะเนี่ยจะได้ผมไม่พันกัน ไปดีกว่าอาบน้ำอาบน้ำฉันพร้อมอาบแล้วล่ะ น้ำเย็นสบาย กำลังร้อนๆเลยขนาดเปิดแอร์ก็ยังร้อนเดี๋ยวค่อยบอกแม่แล้วกันว่าแอร์มันไม่เย็นแต่ก็ไม่เป็นไรตอนนี้อาบน้ำให้เสร็จ เสร็จพอดีเลยโอเคปาเลือกชุดดีกว่าเอาชุดที่มันสวยๆหน่อยละกันวันนี้ให้เหมาะกับเรา ชุดนี้แหละเหมาะกับเราถึงแม้จะสีไม่ค่อยสวยเท่าไหร่หรอกแต่มันใส่สบายอยู่นะ แม่คะหนูตื่นแล้วค่ะ อ้าวโอเคจ้ะลูกไปตักข้าวมาเลยนะนี่กับข้าวอ๋อตื่นเร็วเหมือนกัน ตื่นเร็วเหมือนกันหรือเปล่าคะแม่อ๋อใช่จ้ะพอดีแม่เจ็บคอนิดหน่อยอะเมื่อวานบ่นพี่เขาไปอ๋อค่ะปะ นี่พี่ฟูจิว่าไงเหรอ มากินกับหนูไหมนี่หนูแบ่งให้ด้วยมีชีสด้วยนะอันนี้กินกินกินเดี๋ยวพี่ไปตักข้าวมาก่อนนะโอเค อ้อฟุตจีลูก ว่าไงคะคุณแม่ วันนี้แม่ว่าจะไป ดูห้องลูกสักหน่อยแม่ไม่ได้เข้าไปตั้งนานละ ว่าจะดูซิว่าจะสะอาดขนาดไหน เพราะว่าหนูน่ะเป็นคนเรียบร้อยสะอาดมากเลยนะลูก จริงเหรอคะ ขอบคุณนะคะคุณแม่ไปไปไปเดี๋ยวกินเสร็จแล้วเดี๋ยวเราไปดูกัน โอเคค่ะ ไหนไปดูสิ ห้องลูกจะเป็นยังไงนะ แม่ไม่ได้เห็นมาตั้งนานละ โอ้โห สะอาดมาก <laughs> หนูเก็บห้องทุกวันเลยนะคะ แถมแทบจะเช็ดทุกวันด้วยล่ะค่ะ บางวันก็ไม่ได้เช็ดนะแม่คะแอร์มันไม่ค่อยเย็นเลยอะค่ะ ไม่เป็นไรเดี๋ยวแม่ดูให้ โอ้โห แต่ดูตอนนี้สิ ห้องสะอาดมาก ใช่ค่ะ ห้องสะอาดน่าอยู่สุดๆเก่งจังเลยลูกฉันอ๋อเมื่อกี้หนูล้างจานหรือยังนะ พอดีแม่กินข้าวเสร็จแล้วแม่ก็ไปนั่งรอที่โซฟาเลยอะล้างหมดแล้วค่ะของน้องด้วย เก่งมากเลยจ้ะ ดีสุดๆเลยนะเนี่ย โอ้โห ลูกฉันคนนี้ขยันได้ใจสุดๆ แม่จะให้เป็นรางวัลนะจ๊ะ ตอบแทนที่หนูขยันทำทุกอย่างในบ้าน เดี๋ยวแม่จะให้ซื้ออะไรก็ได้ตามใจหนูหนึ่งอย่างนะจ๊ะอ้าวจริงเหรอคะ จริงจ้ะ เย้ขอบคุณนะคะคุณแม่ โอเคจ้ะหนูอยากได้อะไรหนูก็ซื้อได้เลยนะ แม่มีงบให้ 2,000 บาทเลย เย้ขอบคุณค่ะ ดีดีห้องสะอาดเรียบร้อยดีมาก สะอาดกว่าห้องพี่เขาอีกนะเนี่ย จริงเหรอคะ <laughs> รู้สึกดีจังเลย โอเคจ้ะปะปะปะ อ่ะเพื่อนๆทุกคนคะ เพื่อนๆเห็นหรือยังว่าระหว่างคนขี้เกียจกับคนขยันต่างกัน คนขยันก็จะสะอาดเรียบร้อย น่าเข้าใกล้อยู่ด้วยและสบายใจ ส่วนคนขี้เกียจนั้นก็จะสกปรกเลอะเทอะทำอะไรก็ไม่เรียบร้อยดูวุ่นวายไปหมด เพราะฉะนั้นเรามาเป็นคนขยันกันดีกว่านะคะ สำหรับวันนี้ก็จบคลิปไปแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ กด subscribe ให้ช่อง Eve Channel ด้วยนะคะ บ๊ายบาย จุ๊บๆไปแล้ว แล้วก็ติดตามเพจ Facebook นะบ๊ายบาย ไปแล้ว แล้วก็อย่าลืมช่วยคุณพ่อคุณแม่ทำความสะอาดในบ้านด้วยนะ บ๊ายบาย